เมนูกับข้าวแลงครับ นกครับ ฟักเรียบร้อย นกเขา นี่เครื่องผัดนะครับนะ ผัดกะเพราครับ สวัสดีครับพี่น้อง มาสุ่มเบิ่งนกครับมื้อนี้มาก็ผ่าพางแล้ว พูนมันห้องอยู่ฝั่งทั้งพุ่น ฝากกอไผ่ทั้งพุ่นของหัน ผมก็เลยนั่งนี่เลยปลาหญ้าเนี่ย ห้องก็ตะข่ายไล่พางเนี่ยครับ เอาเบิดครับมื้อนี้นกเขาใหญ่เก่า พ่อนกยังเอาเบิด แต่มันเข้ามาในระยะปืนนะครับนะ หากับเขาครับพี่น้อง ยกนี่ซื้อกินหลายก็บ่ไหวเนาะ บรรยากาศสามโมงแลง สี่โมงแลงนี่แหละครับเนี่ย นกน้อยลงเป็นเศร้าครับ สี่จักแปดเก้าเมตรนี่ครับจากผมนั่งไปหาซุ่มนกบินอยู่กันแท่หน่อยนะครับ ไอ้ตัวใหญ่คือว่าเขามา นี่นะมันเล่าเหล็กผมก็ได้ สี่ห้าห้า ผมกล้องวัดระยะ บลูทูธหน่อยครับ โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเปิดบลูทูธ คือคือเงียบแล้วรู้ครับทุกคนอยู่ฝากก็ไผ่มันห้อง โอ้กล้องโทรศัพท์บ่เห็นครับ เห็นบ่ดำๆอยู่กับไผ่นะ ทางไหนเด้อครับพี่น้องเอ้ยขอโทษหลายๆเด้อ มุมกอไผ่ทั้ง ทั้งขวามือเฮาฝากขอมีนกตัวหนึ่งจับอยู่หั่นนี่ แล้วเขาเป็นดำๆ นี่คือปลายนิ้วผมเห็นบ่ นะครับนะ ดำดำนก สิบเจ็ดสิบเมตรนี่แหละครับ นี่พี่น้อง ต่อโดนเตือนมันบ่เข้าโอ้ยบางหันผมนั่งอยู่ ป่าหญ้าทน แล้วยางลงมา เบิ่งโศกครับ โศกที่ฝนมากงวดก่อนนี่มันขาดนะครับ เรียบร้อยแล้วปิดแบบดี ให้มันไหลลวดไปเลยนะครับเนาะกระสอบอยู่หันเก้าสอบที่พวกผมให้ เสียงมันห้องอีกแล้วอยู่ฟัง ไปไปเดี๋ยวผมเฝ้ากลับก่อนครับ เฝ้ากลับเข้าไปอีกก่อน ผมยางน้ำมานี้นี่นี่ซุ่มมันห้องอยู่ฝากกอไผ่ทั้งพี่ น้ำมาเบิ่งมันเศร้าห้องแล้ว เราจะมาต่อทั้งพี่ต่อ ได้ยางลงมานี่ ก่อนอื่นก็มีแนวใดแล้วครับนี่ เอาเมื่อกัน ฝัก ก็ได้แกงใส่ไก่เนาะพี่น้อง นี่แหละกับหน่อไม้ นี่เจ้าหน่อไม้ก่อนนี่ หลายหน่ออยู่เลยครับ นั่นหน่อหนึ่งอยู่ในซอก นี่แหละแนวสิได้ต้มกินแรง นี่หน่อหนึ่ง นั่นหน่อหนึ่ง โอ้หน่อหนึ่งครับ โอเคเดี๋ยวผมเฝ้ากันครับนี่ นี่ก็หน่อหนึ่ง โอ้มันห่องแล้วเว้ยครับคำมา ไปไปเดี๋ยวผมกลับไปนั่งหมองเก่าเฝ้าก่อน นี่ครับหน่อไม้ที่ได้ หลายหน่อเติบอยู่ด้วยครับพอดีต้มมาแรง สี่ห้าหก เจ็ดหน่อแปดหน่อเก้าหน่อครับ หน่อไม้เก้าหน่อโอ้ยแต่หน่อกำลังงามๆฝักหน่อยหนึ่ง ผมมาบ่ทันมันนี่มันอยู่ไห้นี่ อันนี้ผมว่า นี่หมองผมเขาเป็นนางหลีเลยนี่ มาหันมาตะพูน ผมก็ยางหอดกบม่วงกกนี่ พ่อใหญ่เพิ่นสุกหล่อมาพ่อใหญ่เพิ่นสุกหล่อลงมามันละบินขวมไปพูนกลับไปโอ้สวัสดีกลับมาอีกเด้อบัด หาเดี๋ยวสินั่งไว้ยักบาทเฮาก็สี่โมงครึ่ง มันบ่หมานคำอีกจักเบิ่งจักชั่วโมงหนึ่งขึ้นบ่ได้คือไปหาลองยิงนกเขานะครับพี่น้องพอได้เอาไปผัดกะเพรามื้อแลง พอได้มีแนวกินแลง พูดแล้วนกเขาแถว แถวเทิงๆห้องหลายอยู่แถวหน้าพูดแล้ว ห้องผมจอดรถไป บ่ยิงบ่หันว่าเฝ้าลงมาเบิ่งนกตูมนี่ล่ะมาโดนเตือมันก็บ่ห้องมาบ่หันตัวอยู่นี่มันบ่ห้อง พูดมันห้องตัวอยู่ฟังทุกคนที่ผมว่า ไปแล้วมันก็มิดอิ่มซิมแล้ว บัดนี้ยังพอเอาหน่อไม้อยู่ ตัวนี้ห้องห้องพวกเลยเล็งฝ่าวมาว่า บ่ทันซ้ำพอใหญ่เพิ่นสุกล่อลงไปก่อน ยางพาพูนก็บินขึ้นโคกเลย คำจักหน่อยผลมั่งจะสิลงมาไหมเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวผมนั่งจักบาทก่อนครับพี่น้อง เมนูกับข้าวแลงครับ นกครับ ฟักเรียบร้อยนกเขา นี่เครื่องผัดนะครับเนาะ ผัดกะเพราครับ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงเด้อ ตั้งน้ำมันแล้ว ผัดเครื่องให้มันหอมๆซะก่อนนะครับจึงเอา นกที่สับไว้ลง ใส่นกเลยเด้อบาดครับพี่น้อง อืมหอมแห้งครับหอม หอมเครื่องพริกแกง ใส่พริกไทยเม็ดครับ มันก็ปรุงรสได้ตามใจครับข้าวนอกอิหยังก็ว่าไปขอให้รสดี รสดีผงปรุงรสนะครับเนาะ ใส่เข้าไปเลย มักแนวใดก็ใส่เนาะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องสุกแล้วใส่กะเพราเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับไปรอหายิงนก อะไรมากก็มาเฮ็ดน้ำกินแลงนี่นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับถึงมารับชมครับ สวัสดีครับ